KP Lampang Estate หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมอยู่ใกล้เมืองลำปาง อยากได้บ้านสวยแต่งครบเข้าอยู่ได้ทันทีไหม หลังนี้ตอบโจทย์สุดๆ เฟอร์นิเจอร์ครบทุกห้องบ้านสะอาดดูแลดี อยู่เองก็ดีปล่อยเช่าก็ได้รายได้มั่นคง รายละเอียดบ้าน ที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ทันที เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น ผ้าม่าน มุ้งลวดเหล็กดัด แทงน้ำปั๊มน้ำ ทำเลดีใกล้ทุกสิ่ง ใกล้สนามกอล์ฟ ใกล้สวนสาธารณะเหมาะพักผ่อนออกกำลังกาย ใกล้ราชภัฏลำปาง เซเว่น คาเฟ่ ร้านอาหาร เข้าเมืองสะดวกเดินทางง่ายทุกเส้นทาง ราคาพิเศษเพียง สามจุดห้า ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่ง ติดต่อ KP Lampang Estate ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด บ้านพร้อมอยู่จริงทุกมุมใครได้ไปถือว่าคุ้ม รีบดูบ้านก่อนขายออกนะครับ